สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ ผู้ประกอบการจะโดนวังวนของการจ่ายดอกเบี้ยไม่จบ และที่สำคัญคือธุรกิจมันจะไม่มีความกระจิตกระใจที่อยากจะโตหรอก เพราะทุกคนทำธุรกิจก็เพื่อลูกเพื่อครอบครัวเพื่อดูแลพ่อแม่เพื่อดูแลตัวเอง
อ่า
ของคุณหน่อยอะที่บอกว่าเป็นบัญชีมาเป็นไงจากวันนี้ที่ได้มาเรียนกับพี่นวลแล้ว
คือตอนแรกคิดว่าตัวเองรู้นะเราก็เออระดับหนึ่งแล้วก็รู้แล้วว่าคือแค่นี้ก็ควรจะพอแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่พอมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่
ที่เราต้องรู้มากขึ้น
เออต้องรู้มากขึ้นพอมาฟังพี่นวลเออมันมันก็ใช่อย่างค่าใช้จ่ายที่มันมีอยู่แล้วอะมันก็ทำมันมีของมันอยู่แล้วทำเราจะไปหาอะไรที่มันไม่ถูกต้องมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหม
ใช่
แค่รู้กับไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ สำนักงานบัญชีมันเท่าเดิมพี่เข้าใจคำว่ามันเท่าเดิมไหมเหมือนทำอะไรวนเวียนอยู่ที่เดิมในหนึ่งเดือนกูทำอะไรกูก็ทำแค่ตรง
เออ เออ
มีเอกสารมารองรับแค่นั้นก็ทำจบ
นั้น คือมันเหมือนแบบสำนักงานบัญชีมันเป็นปลายทางละที่แก้ปัญหาคำว่าแก้ปัญหาคือแก้ปัญหาตามเอกสารที่มี
เข้าใจ จริง
พอสิ้นปีปุ๊บก็ดูเอ้ากำไรมันสูงภาษีมันเยอะก็โทรไปหาผู้ประกอบการ
เข้าใจเลย
คุณหน่อยจ่ายน้อยกว่านี้ได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็ต้องมานั่งคิดหาค่าใช้จ่ายให้เขาละบางทีค่าใช้จ่ายที่เราตั้งในสิ้นปีนะพี่นวลล้างในหนึ่งปีอะยังไม่เท่ากับที่จะต้องตั้งเพิ่มอีกนะ
ใช่ไหม
กลายเป็นมันเหมือนพอกขึ้นไปเรื่อยๆ
เข้าใจเลยพอกพอกพอกเข้าไปเออเข้าใจ
ใช่พอกพอกนี่คือสำนักงานบัญชีพี่น้อยเขาก็เลยไม่ไม่ส่งเอกสารไปที่สำนักงานบัญชี
เออ
ของน้อยทำให้มันอัปเดต
ก็เลยให้หน่อยมาทำที่บริษัท
อย่างไอ้สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของพี่เนี่ยนะเราก็บอกมันมันมีแค่นี้แล้วมันจะไปเพิ่มตรงไหนได้วะ
เวอร์ เออ
อ๋อว่าพี่นนท์เวอร์
เวอร์คำพูดพี่น้อยเลยเวอร์ไปว่ะมัน
เออ
เออ
จะได้เหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วพอเป็นมามาถึงแล้วเป็นไงจริงป่ะ
เออมันใช่มันใช่
เอออยากให้ปีหน้ามีอีกอะไรเงี้ย
มีจริง